ค่ะ
อะไรค่ะ คุณลูกค้าจะมาต่อเลยนะ44ตามรายการกับ mg zs ค่ะ เป็นตัว X Plus นะมีสรุปด้วยจะได้ปี2021ค่ะ ก็ปัญหาราคานี้เป็นเกียร์ออโต้นะ คุณลูกค้าค่ะราคาคันนี้ค่ะ 256,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ค่ะหนึ่งท่านกับปัญหาที่ออนไลน์ให้ราคาเราไม่มาเลยค่ะ252,000ซื้อต่อกับบินราคามาเลยค่ะ256ค่ะ256,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
256,000นับสอง
นับสอง
256,000 บาทที่ 30258ในสุรปีแล้วค่ะ260,000
อะไร
บาท260,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
260,000นับสอง
นับสอง
260,000 บาท2,010ออนไลน์110,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
214,000นับสอง
นับสอง
214,000 บาทที่3005ค่ะ6,000 8,000ค่ะ218,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
218,000 นับสอง
นับสอง
218,000 บาทจะสุรปีแล้วค่ะ270,000 บาท270,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
270,000นับสอง
นับสอง
270,000 บาทที่30155ค่ะ270,000 บาทที่ออนไลน์นับ สามค่ะ
ตกลงขายในราคา 270,000 บาทออนไลน์หมายเลข30155 30155ประมูลได้ไปในราคา 270,000 บาทขอบคุณค่ะ